หากินครับ เดี๋ยวไปหาใส่เบ็ดครับ ไปขึ้นไปขี่คันนี้ออกไปครับ เออลงจังเพื่อน
ฟาดเพชรเร็วแรงแรงทะลุนรก
เดี๋ยวครับพระที่รักผมก็เลย อ่ะมา นี่ครับไปหาอยู่หากินใส่เบ็ดใส่ยางพร้อมครับใส่บังลั่นพร้อม เอาได้เลยมาเพื่อนไป ไปสองคนแล้วก่อนจะออกไปกดแล้วฮัง เอ๊ะคือเด็กกาดเลยมาเดียว โอ้ตบเกียร์สองเลยไป โอ้ควนดับเลยครับไป แล้ว
เร็วครับ
โอ้โอ้
คันเร่งใหม่
เออ ออกไปหาอยู่หากินครับผม ก็ติดบ่ขี่มอไซค์ครับทางลำบากต้องขี่รุ่นนี้ไปครับ มันจังคลาสสิก แม่นว่าเพียน
จ้า
เดะเนี่ยนะ นี่เลยครับ มาเลยครับไปสิไปทุกผมดังใส่กาดได้เลยครับ ว่าเล็กจับพร้อมแล้วเอา
เอามันละไปขนาดซ้ำนี้
ก็ โอ้
ตัวนี้จับเนี่ย
ยางแรง โอ้เร็วดิเร็วเร็วครับเร็ว โอ้ลอยเศร้าดิมันเขาจะว่า ตำรวจว่าครับ ห้ามวิ่งกำจัดความเร็วไหมครับแม่นดีบ่ เออไหนครับ ตรงพี่เนี่ยแลน้ำกรดครับ มีฮอดสมุนมาส่งพร้อมครับ โอ้คือได้การเลยว่ะพี่ฮอด พนักงานส่งพร้อม จาก
โอ้ทางมาแล้ว
ได้การ โอ้ทางของโศกข้างหน้าครับผม มาเด้อครับไปสิไปเด้อผมก็ได้การเด้อ โอ้เร็วอยู่เด้อครับรุ่นนี้ เองแด
มันขึ้นได้หลายคน
โอ้ได้การได้การครับ
แม่งไอ้ได้หลายคน
คลิปนี้สิ พักสิออกให้ถ่ายเบิ่งตอนขี่รถ เขาเอิ้นรถหยัง รถอีแต๊กๆครับผมรถอีโก้ง สิถ่ายคือผมสิออกไปหน้าครับไปใส่เบ็ดใส่ปลาใส่บังลัด ไปเบิ่งบรรยากาศตอน นั่งแล้วก็ดี VIP ครับเบาะนิ่มขนาดเลยไม่ครับ เพิ่นสิเตรียมของมันไปเบิดเลย
ไปบางบ้านนี่
คนนอนหน้าเนาะครับผมคนนอนหน้า เตรียมของมาเพื่อนแม่มึงลืมบอกได้บ่ แนวยิงแหม แม่มึงลืมบ่แนวยิงบ่
เอาแบบนี้ แรงแล้ว ลมมันเสียมา
ไปแล้วครับจากเร็วด้วยครับ แมนซ่าได้เลย
ลม
เบิ่งข้างหลังข้างหลังรถก็ออกมา ครับ แข่งเลยว่ะสงกรานต์ไป
จำเลยว่า
จำเลยแข่งเลย โอ้อยากเร็วครับได้
ต้องแรงครับผม
ต้องจับไปแน่นนะครับมันไปแลกคักตัวช่วงนี้
มันมีแหนบนะ โอ้ยผมมันแรงแล้วผมว่า
ครับ ทางบ้านผมก็มีแต่ปลามันปลาอ้อยนะครับ
ก็อย่างเดียว
ปลูกมันปลูกอ้อย
ผมมันแรงพวก
ครับปลูกบักม่วงครับคุณบักม่วงข้าง ครับการ ขี่รถคันนี้โอ้ได้การด้วยครับคลาสสิกมากเยี่ยมเยี่ยม อย่างมันเลยครับ
ลบบอกจักหน่อยพี่ว่า
เห็นยังละเทียน โอ้ระบบเบรก ABS พร้อมครับ
ติดตั้งอย่างดีสุดครับ
นี่นะครับชีวิต คนอีสานบ่าวไทบ้านครับ ทางมือเพิ่นเดิน แล้วเพิ่นก็ขี่คันนี้แหละครับออกไปหน้าไปนอนอยู่หน้าเพิ่นครับคนนอนหน้าเด้ หนุ่มนอนหน้า เสกลมยางมาเพื่อนเดินทางไกล
มันแรง
แรงโหดแบบ <laughs> บัตรละพันด้วยครับ ค่าที่นั่งเนี่ย
หาผมยากครับที่บ้านมีซอยครับ
บ้านตกเกียร์แล้วเพื่อนไป
เออได้อยู่แบบนี้
ครับ ถ้าถ่ายเบิ่งบรรยากาศกับขี่โก้งครับ ทุกบ้านผมเอิ้นอีโก้ง รถแต๊กๆรถเล็ก ใส่เฮียนใส่ล้อแล้วแต่แกมันแกเอ้ย แกเข่านะครับแกเข่าโฮมลั่นคือมือเศร้าแบกแล้วเอารุ่นนี้ แกเข่าลั่นครับ โอ้ได้การครับได้การอย่างเร็วเลยวะ ครับ เยี่ยม เยี่ยมมากโอ้เบรก ABS พร้อม เอ๊ะนิ่มครับนิ่ม <laughs> ลบดู เอิด
ลมเปลี่ยนครับ
ได้การครับเยี่ยมเยี่ยม บอกหาอยู่หากินครับมาบังลั่นไปหน้าเพิ่นนะครับไปหน้า ผู้เพิ่นขับรถนะครับ13 เมษายนครับ แล้วครับเขาจะปลูกม่วงพร้อม ปลูกบักม่วง โอ้ได้ขายผลผลิตดีได้ครับบักม่วงผมก็น่าจะปลูกคือกันครับ ทางที่ก็ ใส่ยางปลูกยางครับทางนี้ก็เลย มันปลูกผสมกันเบิด ทั้งมันทั้งอ้อยทั้งบักม่วง หลายอย่างอยู่ครับ อ้อย งาม ยางก็พอกินแล้วงามดีครับ ไร่ผสม เร่งมือบ่เพื่อนคันเร่งบ่ได้บิดเอาแม่นบ่
ยางเขาสูบเติมลมแกนครับ
เอ้ย ขึ้นสู่ทางยางครับบัดนี้ นะครับมาลัดสอดออกทางยางครับบัดนี้ เอาก็ไปทางพุ่นครับ อ๋อวันสิบ่เลี้ยว
อ่า
<laughs>
เติมแล้ว
เอาบัดนี้ สมผมเปียวเวียงเลยเหรอครับเร็วหลาย
ลงตัวละผมเยอะ
<laughs> ไป ไปแล้วครับ บังรอแล้วออกขึ้นละทัด <laughs> ก็ไปเตามาได้เนี่ย โอ้ได้กะครับเร็วดีวะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาอย่าแต่รอแล้วออกแล้วครับอยู่ดิ การเรือ ได้การครับเร็วดีขนาดเลยพัน เอารถอีแตนเอารถเนาะ
ลงมา
แล่นเร็วขนาดครับ เอานี่ครับฮอดทางเลี้ยวเข้าหน้าคนแล้วครับเฮ้ยเอิดไปแล้วครับ <laughs> เคยได้เจอดึงอีโก้งพาเขาป่าแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวบ่บิดเนาะ เลี้ยวนั่นเลยแหม
โอ้มันขึ้นอยู่กับมือเจ้าของครับที่มือมันก็จัก ไม่มี
อยู่เฮียนผมก็มีกันนะครับคันหนึ่งคือกันนี่ละขี่พ่อได้ขี่ไปหน้าครับย่ำแจเขา เป็นเดียวกันเลยล่ะครับ
นี่นะว่าลงกับของเจ้าอ่ะ ลงไปหาอยู่หน้า ถ่ายทำทำเลก่อนบอกใส่เบ็ดไปน้ำก่อนบอก
โอ้บ่อนคือเป็นแต่มีปลาแต่ว่าน้ำเนี่ย
นี่ห่วยบ่
นี่แหละครับ
เอาอยู่บ่ ไปเอาหน้าเดียวเลยเนาะ
ลงไปหาเบิ่งแม่ เบ้ สายพาน ความคือว่ายุทธคือฮอดนาไวแท้ว่ามันเร็วปานนี้เต้นนี่
โอ้ยว่าเดี๋ยวมันเฮาบ่มีโตนั่งท้าย แล่นรูดมาเลยเลย
เอาคนส่งอีกแล้ว พวกเดียวกัน
เบิ่งอันนี้ปวกปวก
ครับ มันว่ามีเห็ดปวกพร้อมว่าซั่นในสวนยาง
โอ้ย ลงเตรียมเก็บเตรียม
ครับ ทางแวะไปนาก็จะฮอดนาเพิ่นแล้วครับ ไปแล้วนะครับ การหาอยู่หากินขี่รถนี่มันว่าสิพากันนอนนาแหละครับ มาหาใส่เบ็ดใส่บั้งลัด แต่ว่าเตรียมของมาหลายครับ ยุงหลายสามารถนอนนาก็เลยต้องมีมุ้ง แล้วเพิ่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ อยู่นาเพิ่น อ้าว โอ้ เลี้ยวบ่ล่ะเพื่อน <laughs> เฮ้ย เทพครับ เทพ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ บ่เร่งจับมันมาเลย
เจ้า นั่นล่ะ
โหดบ่ โอ้ หัวมัน
มันก็บ่เก็บเอาไปขายแม่เฮา
ได้สามบาท มันสิออกแล้ว
ตำกล้วยเด้อ ยังอยู่ดีปลอดภัยอยู่ครับช่วงนี้ <laughs> บ้านจิบ่เลี้ยวไปครับเมื่อกี้นี่ เข้าโค้ง <laughs> เยี่ยม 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 ม่วน ม่วนครับ ม่วน แล้วทักค่อยๆ เพื่อน ตึง ลุกเยอะๆ จักหน่อยครับ ก็นิ่มอยู่ การนี้ครับ
มันบ่ค่อยเปลืองมันเลย สายพานน้อย มันแล่นเร็วดีนะ
ครับ ฟาร์มงัว เลี้ยงงัวฟาร์มเลยนะ งัวหลายนะครับ นะครับ วิถีชีวิตทางบ้านผมครับ ทางเป็นจังซี่แหละครับผม นี่ผมกับทีมงานบ่าวไทบ้านก็จังซี่แหละครับ ไปแล้วกันนะ น้ำฝนตกหลายครับ หลุมหลายทาง ถ้าเราหดจักหน่อย งัวสะดวกงัวครับคุณ มันอยากยอกไปนำมันหลุมเด้อครับ หลุมหลาย
<laughs>
หมากม่วงก็ตอนนี้นะครับ พืชผสม บางทีก็ปลูกมัน ปลูกมันเพิ่นนะครับ เพิ่นปลูกเบี้ยม่วงแล้วครับ ปลูก เอาม่วงสิดีก็มันก่อนอยู่ครับ ได้ผลผลิต บ่ได้ลงทุนดูความหมาย
ต้นเลยนะ
โอ้ แต่เก่าขี่จักรยานนี่มันเลยครับนี่ขี่จักรยานพาน้ำนะ แต่เก่าที่ผมว่า อ๋อ ทีมงานมาอีกแล้วครับ มาส่งอีกแล้วว่าต้อนรับเพิ่น มา
เดียวกันพวกเดียวกัน
<laughs> ว่านี่แหละครับ มีคนต้อนรับหลายครับทุกผมดีอยู่เยี่ยม <laughs> โอ้ห้างมือน้ำแม่คือคักเถอะวะ
น้ำก็ดีเลย ธรรมดามากกูลุยเลยผู้เดียวจำรอดได้ปัน ร้านเป็นกี่ตมโอ้โห ยิบล้อเขามาแรง
<laughs> ได้อยู่อีกบ่ เออ ครับ
ยิบล้อเขามาแรง
ไป <laughs> ครับไป ได้ตลอดด้วยนะ
ว่าไง
โอ้ความมันผมเหลือเกิน แรงครับแรงแรงมากโอ้กระบะมาบ่ได้เด้อ แต่อีแตนก็มาบ่ได้เลยครับ ใกล้ละฮอดหน้าเพิ่นแล้ว ครับมีแต่บักม่วงสวนบักม่วงสวนมัน ผสม เบ้ รุ่นนั้นบ่ต้องใส่ จอดรถเลยแม่นบ่
ว่าจอดอยู่กระมุนเพิ่นเอาเพียงมัน เอาว่าลง
แต่มีละรุ่นหนึ่งนะหางกันบ่ได้ใส่บ่ได้จอดรถอันมี3เกียร์ไหม
โอ้ยอันนั้น
ก็ยังค้างอยู่เช่นเอาการ
เขาทำหัวไป จอโนมีบ่เล่เนาะ
โอ้ต้นไม้ต้นแม่เขาบ่เอาลงวะ เฮ็ดฟืนกันเลยเด้
มันบ่สู้สองเกียร์หรอกเพื่อน เพราะว่าบัลเล่มันเป็นบัลเล่คู่กันบ่บัลเล่น้อยมันบ่มีสายพานน้อยจังซี่
แม่น นะครับที่สวนป่าผมเด้อครับ โอ้เจ้าหน้าที่เหรอวะ โอ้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  นี่สวนปางสวนยาง ในการนี้ครับ ทางของเจ้าดอกไม่ของผมดอก ผมมีแต่เผาแล้วครับอ้อยผีไล่
โอ้โหโอ้ยคนเข้าก็ตกไปแล้ว
ฮอดแล้วครับเถียงเพิ่นพูนข้างหน้าครับต้นไม้เพิ่น บ่มีไฟที่โปมบ่ว่าคนที่โปมพร้อมครับ
คนนั้นโตงาน โอ้โหเอาอยู่ดีแหละเขา เรียบร้อยยัง
ตัดไปเลย เลยครับ ฮอดแล้วครับ <laughs> นะครับ เดินทางมาเมื่อกี้คันนี้นะครับ แรงจริงครับ แรงอีหลีนะครับ หนุ่มนอนนาครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ รายการครับ แรง แรง แรงอีหลี เร็วครับ ครับ เถียงนาเพิ่นก็เลย เครื่องเขาเครื่องครัวปลูกผัก ผักหญ้าพริกเพิ่นก็ปลูกไว้แล้วครับ นอนนาผู้เดียว ครับ อุปกรณ์การช่างทุกผมก็เลย ครบเบิด มาอยู่หากิน เบ็ด ใส่เบ็ดพร้อมครับ ถ้าเป็นคลิปนี้ผมจะให้เห็นตอนนั้นขี่รถซื่อๆ ครับผม นะครับ รถแรง รถแรงเรียบ ครับ การหาอยู่หากินก็เลย ลงไปใส่เบ็ดพุ้นแหล้วครับ ทุ่งนาครับ ไป รายการนี้ครับ แรงอีหลี เยี่ยม เครื่องจักสูบบ่เพื่อน 8 สูบ 24 วาล์ว
เออ ประมาณนั้นล่ะครับ
อิหยังเกาะ
นับบ่ถึง
ยี่ห้อมันคืออิหยังเกาะ ฮะ สแกนเนียตัวสัตว์เพิ่นว่า <laughs> โอ้ นะครับ
ปืนหูก็แตกว่าเพื่อน แสดงว่าลมแรงเลยนี่
ที่พักหนุ่มนอนนาครับผม
ปูนเบิ่งบักฮุ่งใต้พริก
เพิ่นปลูกไว้ครับ
ครับ งามเป็นแบบแซ่บบ่ครับ
นี่ครับ บักฮุ่งหยังเพิ่นปลูกไว้เบิดเด้ นี่ครับ ครับ คืออยากกินตำกะ เฮ็ดลงมาตำ โอ้ สิไว้มุงบ่เพื่อน
ยามลมมาครับ ยามฝนตก
แม่นอยู่ครับ เพิ่นก็นอนนานี่แหละ ดนๆ จั่งเข้าบ้านเทื่อครับ นั่นล่ะ มันเข้าบ่เบิด นี่ครับ บ่อนรีสอร์ทเพิ่นก็เลยนอน ครบเบิดเด้ นี่ครับ ชีวิตคนลูกทุ่งนะครับ งานบ่าวไทบ้าน เดี๋ยวคลิปนี้ผมสิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เนี่ยเดี๋ยวลงไปหาอีก จั่งอีกคลิปหนึ่งครับ
ขอเพียงไม่ได้เหรอเฮ้ย
นะครับผม
มาถ่ายอยู่บ่
เจอกันใหม่
เฮ้ย
คลิปใหม่ครับผม อยู่ไสล่ะ
นี่เนาะ
ใจผู้เฝ้าเถียงให้เจ้า
ครับผม นี่แหละครับ อยู่โกนไม้ล่ะครับ
หยัง โอ้ ตุ๊กแก เนี่ยเพื่อนเพิ่นก็เลย เวลาจักโมงจักทุ่ม
เดี๋ยวนี้บ่ครับ
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไว้ส่ำนี้ก่อนครับคลิปนี้ ผมอยากให้เบิ่งกันตอนขี่รถม่วนอีหลีครับ เร็วแรง ทะลุนรกเลยครับคันเดียว <laughs> เจอไหมครับ